อู้ อันตรายมากเลย อู้ อู้ ไหนคนล่ะ
ว่าแล้วรถใครมาเร็วๆ
อู้
จะไปสรุป
เห็นพี่อันโพสต์เมื่อกี้แล้ว แต่กำลังจะใส่ดินเหรอสับระเบิดขึ้นจากบ่อเลย
พี่เพิ่งจะมองปักตะไคร้หันมาอีกที
ลงแรงไหมพี่
ก็กำลังยกมือไหว้แก
ยายฝนตกบ่
โอ้ ลงแรงไหม
แรงสายตุ้มลงไปเลย
โอ้ อันตรายครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกมันเป็นน้ำ แฉะ
กำลังยกบ่
ยกขึ้นมาแล้วยกขึ้นสุด
บ่โอ้
ตุ๊บลงไปเลย
ยกยังไม่สุดเลยครับ
นี่
ยกได้ครึ่งเดียว ผมอยู่ทางนู้นผมไม่ได้วิ่งมาดู
เอามาแซะดินอยู่แวบลงไปเลย
อู้ ตกใจมาเลย คิดว่ารถใคร
พี่ระวังสายไฟข้างบนด้วยเด้อ
โชคดีคนขับ ไม่เป็นไรครับ มือสั่นเลย เสียว เสียวแทนเลย ดับเครื่องทันไหม
ดับไปแล้ว น่าจะดับไปเองเลย
ดับเครื่องเองครับเมื่อกี้
ดับทันไหมดับทันไหม
แต่เครื่องมันดับแล้ว
เอากุญแจให้หน่อยดิเอาเข้าแบบห้องเดี๋ยวมันตกออกข้างนอกมันไป
ไม่มี
ใครมีประแจเบอร์ 12มา
โอ้อันตรายมากเลยครับ ตกใจเลยอ่ะ เห็น ในเฟซ โอ้ ล้มครับ ฝั่งนี้น่าจะบุบอ่ะ
มาซ้ายมันตัวไม่กันได
แต่ไอ้ตัวแบง
มาดามาแบบนั้นจะนุ่งจะได้สภาพเราเน่ อะไรตัวแบง อ๋อก็ให้เรา ปวดปี เร็วจัง ได้โมงเร็วจัง
อืม
ได้โมง
เฟส ในเฟซ น่าจะไม่เป็นไรมากหรอกมั้งนี่ แต่กลับเมื่อกี้ ครับ กระบะน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ แต่หัวเนาะบุบเนาะครับ
เดี๋ยวเราคอยดูก่อนยกมากระจกแตกก็ไม่เป็นไรหรอก กระจกหน้าไม่แตก
เครื่องไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ
ไม่หรอก
อู้ น่ากลัวมากเลย
แต่จอมที่ดักนั่นดิดู
คนขับน่าจะแบบอู้ใจหายเลยครับ ต้องถาม
ครับสามตัว
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์คนขับ
เด็กไปเอานี้ได้เหรอ ไปบุรีบ่อย
เออใช่เหรอ น้องนับจะบอกใช่เหรอ
ปั๊มโลจ่อเลย ฮะก็จ่อเลย นี่จะบอก
ยังสามารถขึ้นมานะ
ตรึมเลย
เยี่ยมรึมเด้
ไปหอ
เด้แต่ได้เป็นเขาอีกน้ำนองหรือเราใช้เป็นสล็อตเลย
อู้
เป็นสล็อตต่อ
เอ้า มันตกใจนะพี่
เออไม่มันค่อยๆลงไง
อ๋อ มันไม่ได้ปุ้มเลยบ่
นั่นแหละมันค่อยเอียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
ไปเลิกมาทางช่วยใจบ้านอ่ะ
กระจกแตกไหมพี่
ไม่รู้
ไม่ได้ดู
แตกอยู่น้ำเข้าถึง
บอก
เออแบบ
นี่เลย
นี่แค่หัวเองกระบะน่าจะไม่เป็นไรเนาะ แค่หัวบุบ
ฝาข้างมันไม่มีบอกในเปิงออกบอก
ต้องรอเอาเรือขึ้นเนาะ ชมครับ โอ้คันนี้นี่ ทั้งวันเลยใช่ไหม คันเนี้ย
ฝาข้างมีหนังฟองเลย
โอ้ไม่ได้ ลื่น
เทพ เทพ เทพดูฝั่งนู้นลงได้ไหม เฮ้ยถ้าลงได้หนึ่งขึ้นอย่างเงี้ยหนึ่งดันหนึ่งดึงอ่ะ โลตั้ง6-7 คัน
ล้ม เอายังไง พี่เริ่มเห็นไหมตอนล้ม
นี่กำลังเทดินพอกำลังมาเห็นรถนี่ลง
โอ้
นี่กูเลยปล่อยปลากันไป
โอ้ โอ้
พากันวิ่งมา
ก็เทดินเสร็จเทพร้อมกันนั้นยกเสร็จจอลงมองยกหลัง
ไม่ทางนี้มันมองเห็นเลยมันเป็นยาด้วยไง
อ่า
นี่ผมก็บอกว่า
แถวนี้
เนี่ย
อ๋อ ไม่ได้เส้นเหรอพี่
เต็มแล้ว แกก็บอก เกียรติว่าให้ตัวเอง คือว่าที่เลย จะพูดเอา ไม่ได้
รอชม ทำยังไงครับ ดีที่มันโอ้ไม่สูงเนาะ ถ้าเป็นสระเลย ดีที่มันเป็นแบบ ไงล่ะหน้าเหมือนนาครับตรงนี้ อันนี้จะเททำทาง
เอาท่อมาให้วาง
ดันสองคันเลย จะขึ้นไหม โอ้โห ขึ้นแล้วอุ้ยมาแล้ว มาแล้วครับ กระบะมันจะไม่เป็นไรบ่ อู้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อู้ ไม่เป็นไรครับอู้ไม่เป็นไรเลย อู้ ไม่เป็นไรเลยหรอก
ก็ได้กระจกก็จะจ่อย ไม่กระจกก็เป็นไรตายได้เลย
มันค่อยๆลงหรือเปล่ามันเลยไม่เป็นไร
แตกไหม
ไม่แตก
ไม่แตก
เออเว้ยเดียว
ตรงนี้ก็ไม่แตก
โชคดีเนาะ
เฮ้ยมันนิ่มด้วยเลย
ครับ
ไม่เป็นไรเลย
โอเคครับพรุ่งนี้ก็ลุยงานได้ต่อ
เดี๋ยวก็เดี๋ยว ต้องเอาการเขาแบบนี้เลยครับ ไป เหมือนเดิม
ไม่เป็นไรเลยครับโอ้
แต่จุกเล็ก
ตัด
ได้
ทำเหล็กใหม่เนาะ พี่เขาจะดึงลบ พี่ พี่น้อง ลบก่อนพี่ โอ้โชคดีมากเลยครับไม่เป็นอะไรเลย โอ้ โอ้ มาแล้วครับ โอ้ โอ้ กระบะก็ไม่เป็นไรเลยครับ อุ้ยโชคดีมากเลยครับรถไม่เป็นไรเลย ใช้งานได้ต่อเลยแบบนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำ
ครับเหมือนเดิมเป๊ะ
นี่อะไรหนึ่งโล
บูบอยู่นี่ตรงนี้พี่ นิดหน่อย
ทำไมอ่ะ
บอกไปนู่นเห็นรถ ไทยบอกมาเนี่ย
ไม่ใช่วัน เราให้ขี่อ้อมมาไม่ทำเลย
ข้างในไม่เป็นไรเลยครับ
ไม่อยู่ตรงแท่งน้ำต่อไป โอ้ยใครมาเหรอเขาขี่รถออก
นี่ครับคนขับ
ใส่เกียร์กับไว้ด้วย
โอ้โชคดีมากเลย นี่บุบนิดหน่อยนี่พี่ บุบนิดหน่อย
ไม่พอเอา
ไม่ต้องเคาะหรอกมันแค่บุบเฉยๆมันชนนอกด้วยว่ะแข็งเนาะ
ชนยังไม่เป็นไรอ่ะ
นี่มัน ตรงนี้นี่ไง
นี่เป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อเป็นอยู่แล้ว เรียบร้อยครับ โอ้
ทำเรก
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ